สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว สมเด็จ ห้า ชั้น แข้งบ่วงนะครับ ปี สองห้าศูนย์เจ็ด หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ ซึ่ง พระคะแนน ปี สองห้าศูนย์เจ็ด นี้ก็จะมีอยู่ สองพิมพ์ด้วยกันนะครับ เท่าเท่าที่ศึกษามานะครับ ก็จะมี พิมพ์ แข้งบ่วงคือพิมพ์นี้นะครับ แล้วก็จะมีพิมพ์แข้งตรงนะครับ ซึ่งพิมพ์แข้งตรงนะครับ ราคาจะ มีค่านิยม ที่มากกว่านะครับ ซึ่งค่อนข้างหายาก เหมือนกันนะครับผม หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นี่ ก็จะเป็นเกจิ ชาวรามันนะครับ ของจังหวัดปทุมธานีนะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงนี่ก็ ระดับประเทศเหมือนกันนะครับ ซึ่งท่านก็จะทำผง เขียนผงเองลบผงเองนะครับ บางคนก็เรียกว่า ผง สิบสองนักษัตริย์นะครับ ซึ่งแบบใครดวงตกนะครับ หรือว่า อะไรนะ ดวง ดวงไม่ดี ก็จะค้ำจุนดวงนะครับ เพราะผงท่าน เป็น สิบสองนักษัตริย์นะครับผม เดี๋ยวเราจะมา ดูกันเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็จะดู เส้น บังคับบล็อกด้านบนนะครับ ซึ่งเหมือนจะเป็นเส้นอยู่นะครับ ดูนะโอ้ไม่ค่อยชัดเลย เนี่ยนะครับ เป็นเส้น เป็นเส้นเหมือนเส้น บังคับพิมพ์นะครับ ก็จะดู มวลสารนะครับ โอ้โห โอ้โหครับ เนี่ย เนื้อจัดมากเลยครับ พระของหลวงปู่เทียนนะครับ โอ้โห กล้องผมก็ไม่ค่อยชัดนะครับ ก็พยายามจะทำให้ ท่านที่สนใจได้ดูนะครับ อืม ได้เห็นเนื้อหาของหลวงปู่เทียนนะครับ โดยหลวงปู่ท่านลบผงเองเขียนผงเองนะครับ ตั้งใจทำทุกชิ้นนะครับ ดูด้านข้างนี่ครับ เคยเห็นแต่ในคลิปสมเด็จวัดระฆังนะครับ ดูหลวงปู่เทียนนี่ครับ โอ้โห เนี่ยท่านทำเองนะครับ เนื้อเขาบอกว่า บางคนบอกว่ามีผสมบางขุนพรหมด้วย ผมก็มาส่องดูส่องดู ก็มาเจอก้อนเนี้ย โอ้โห ผมว่า ก็น่าจะใช่นะครับ หรือว่าพี่ๆว่าไงบ้างครับ ดูเนื้อจัดมาก โอ้โห ดูครับ ดูด้านข้างครับ จัดจริงๆนะครับ แต่พระค่อนข้างจับยากนะครับ พระองค์เล็กนะครับ พยายาม ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เห็นนะครับ ว่าพระหลวงปู่เทียนนั้น เนื้อหาท่านแบบน่าบูชามากครับ ดูดิครับ อืม ผมก็ไม่เคยเห็นครับวัดระฆัง แต่ก็หลวงปู่เทียนนี่ก็ อือหือ อื้อหือ เป็นไงครับ เพื่อนๆ โอ้โห นะครับ โอ้โห นะครับ ชัดเลยนะครับ อืม แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีเก๊ออกมาหรือยังนะครับ แต่เนื้อหาองค์นี้แบบ อื้อหือ จัดมากครับ เพื่อนสมาชิกคิดเห็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆว่าไงบ้างครับ โอ้โห จัดมากเลยนะครับ ดูจะลึกนะครับ ช่วงหว่างแขนนี่จะลึกนะครับ อืม ดูนะครับ เนื้อหามวลสารครับ โอ้โห สโลแกนของหลวงปู่ท่านนะครับ ท่านได้กล่าวไว้นะครับ มีกูเท่าเม็ดงาไม่ตายโหงนะครับ แสดงว่า พุทธคุณท่านนี่คือมั่นใจครับผม มีแค่เศษเสี้ยวเนี่ยโอ้โห แคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอนครับผม โอเคนะครับผมเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะหา พระ มาให้ ดูกันอีกนะครับ เพื่อนๆชอบไหมครับ ชอบชอบกดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาพระมาให้ดู ครับ งั้น ลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆ